เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านผู้อำนวยการกลุ่ม ท่านผู้บริหาร สถานศึกษา และ เพื่อนข้าราชการครูทุกท่านครับ กับผมต้องขอขอบพระคุณ ที่ทางผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและก็ท่านผู้บริหารทุกท่าน ที่ได้ให้ความเมตตา และให้ความ ดูแล ในตลอดระยะเวลาที่ ผมได้มาดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตที่นี่เป็นระยะเวลาหนึ่งปีกับอีกหกเดือน ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ในวาระโอกาสที่กระผม ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติงาน ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้าในครั้งนี้ ก็ถือว่าได้กลับบ้านของตนเอง และขอขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาสูงสุด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ท่านได้เมตตา ได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ณถิ่นเดิมของตนเองครับ ตลอดระยะเวลาการทำงานได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ให้ปฏิบัติหน้าที่ และพยายามทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด และในในโอกาส ที่การปฏิบัติหน้าที่ อาจจะทำให้ เพื่อนร่วมงานท่านผู้บริหารหรือคุณครู บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ถูกใจหรือไม่ประทับใจในการทำงาน กับผมต้องขออภัย และกราบขอโทษ เนื่องจากว่า สิ่งที่ทำลงไปนั้นให้ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ ที่จะทำให้เกิดความสมบูรณ์ ในการทำงาน การอยู่ด้วยกัน ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ บางสิ่งบางอย่างอาจจะถูกใจ บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ถูกต้อง ต้องขออภัย ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ หากท่าน ยังไม่ลืม ก็ ยินดีที่จะให้รับ ให้คำปรึกษา ให้การช่วยเหลือ พี่น้อง เพื่อนครูสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ในโอกาสนี้กับผมขอกราบลา เพื่อไปเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า ขอบพระคุณทุกท่าน ด้วยใจจริง ขอบคุณครับ
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
บ้านข้อยอยู่ใกล้กับเมืองชุมแพ เมืองชุมแพ จังหวัดขอนแก่นเมืองบนได ปานว่าเมืองแมน เมืองขอนแก่นแสนอุดมสมบูรณ์เมืองขอนแก่นแสนอุดมสมบูรณ์ ไปบ้านข่อยนับจากขอนแก่นมาผ่านบ้านทุ่มแยกมันจาเลยบ้านเป็ดบ้านดอนดู ผ่านดอนวงน้องเรือและกุดสิม อยากเชิญเนื้อนิ่มนั่งรถแล้วเบิ่งสามคู ด้านซ้ายผู้เมงผู้สำเภาด้านขวาของเฮาเขาเอิ่นว่าผู้เวียง หน้าแลงดอกคุณนั่นบ้านเลืองอยู่หิมทางเข้าในเมืองอำเภอชุมแพ ชุมแพพลเมืองเนืองแน่นเคยได้ขี่รถและแล้วไปหามาแว เลี้ยวขวาเลยไปบ้านอ้ายสามสิบเอ็ดโลจำได้นับจากเมืองชุมแพ สีชมพูบ้านอยู่อ้ายดวงเดหอดบ้านวังเพิ่มแล้วก็แวไปไหว้คุณแม่อ้ายในดง ลาน ลานดงมีแต่ทุ่งกับอ้อยกับหางผู้ใหญ่น้อยเป็นล้อนกายกัน มีผู้หัวผู้ผาขามผู้ผายาวผาน้ำเที่ยงผานกเข้าผู้กะแต่ผู้ผักหวานอย่าหำเย็นเย็นพ่อฉีตะวินอ่อน เบิ่งหางผู้กายกันแล้วมันเป็นตาอ่อน ก่อน